ธรรมะโดยพระเดชอภิชาโตผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสที่พักสงฆ์ศรีมาลัย
เห็นใบไม้ใต้ใบหญ้า ทุกใบร่วงต้องหล่นลงมา ถึงจะเร็วจะช้าร่วงลงมาทุกใบ กวาดใบไม้แต่ละวันท่านทั้งหลายคงคงจะเห็นเหมือนกัน ตอนสุดท้ายใบไม้ก็อยู่ใต้ใบหญ้า ใบไม้ถึงว่าเราจะเหยียบจะย่ำจมลงไปกับดิน ใบไม้ก็ถึงกาลเวลา ใบไม้ก็ร่วงหล่นลงมา ตอนสุดท้ายใบไม้ก็อยู่ใต้ใบหญ้าที่เราเห็น มีข่าวขึ้นบ้าง มีข่าวลงบ้าง มีลาภย่อมเสื่อมลาภ มียศย่อมเสื่อมยศ มีสรรเสริญย่อมมีนินทา มีสุขต้องมีทุกข์ พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนพระอานนท์ โลกใบนี้ก็เป็นเช่นนี้เอง คนเราเกิดมามันต้องมีเกิดแก่เจ็บตายไม่เที่ยงแท้แน่นอน ความดับเป็นธรรมดา ใบไม้ร่วงหล่นมาคราวใด เราต้องเตรียมพร้อมไว้ ขอให้ระลึกถึงของเราทุกคน ว่าวันนี้เราทำบุญไว้น้อยนัก บุญนั้นไม่ได้สร้างต่อสร้างเนื่อง กลับกลายเป็นเชื่อมโยงของบุญ อย่าโทษว่าบุญเก่าของเราหมดละหนอ เราทำบุญวันนี้ไม่เพียงพอ เป็นเพราะบุญใหม่ไม่ได้สร้างต่อสร้างเนื่อง จึงกลายเป็นเชื่อมโยงของบุญ ทำบุญวันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ คือเราทำดีต่อเนื่อง ที่เราทำไม่ดีไม่เหมาะไม่ควร สุดท้ายก็คือร่วงหล่นของใบไม้ เพราะไม่ใช่ว่าความเหี่ยวเฉาของใบไม้เท่านั้น ก็คือที่เป็นปัจจัยที่ใบไม้ร่วงหล่นลงมา ก็มีมากมาย เพราะฉะนั้นบุญดีบุญเก่าบุญเดิม นี้ก็เป็นเรื่องของบุญเก่าไป เราต้องทำดีต่อเนื่องกายวาจาใจ ที่ทำให้ใบไม้ร่วงหล่นลงมา เพราะว่าใบไม้ไม่ได้รักษาตัวเองดีพอ จะโทษนกกาได้ยังไงเล่า อย่างนั้นท่านทั้งหลาย ชีวิตของเรามันต้องมีขาขึ้นบ้าง ขาลงบ้าง ก็เป็นธรรมดาอยู่เอง เราต้องเตรียมใจจะพร้อมไว้ เมื่อถึงเวลาใบไม้ก็ร่วงหล่นลงมา ใบไม้ก็อยู่ใต้ใบหญ้าเท่านั้นเอง ชีวิตของเรามันต้องมีขาขึ้นขาลง เมื่อถึงเวลาใบไม้ก็อยู่ใต้ใบหญ้าเท่านั้นเอง เราจะไม่ได้นองน้ำตา สักวันหนึ่งเราจะได้คำว่า เราก็ต้องร่วงหล่นลงไป เหมือนใบไม้ที่อยู่ใต้ใบหญ้า เมื่อเราจะมีขาขึ้นบ้าง ลงบ้าง มันจะไม่ได้คะนอง เราจะไม่ได้ซื่อบื้อไปยศอย่างใคร เมื่อถึงเวลาเราขาขึ้นเมื่อไหร่ เราจะไม่ได้อึดอัด สักวันหนึ่งเราจะร่วงหล่นลงไปเหมือนใบไม้อยู่ที่ใต้ใบหญ้านั่นเอง ท่านทั้งหลายถ้าเราอยู่ในสังคม เราจะได้รู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ควรพิจารณาทุกๆวันว่า เรามีความเกิดเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้ เราควรพิจารณาทุกๆวันว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เราควรพิจารณาทุกๆวันว่า เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เราควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ที่เราปาฐกถาธรรมเบื้องต้นว่า มีลาภต้องเสื่อมลาภ มียศต้องเสื่อมยศ มีสรรเสริญย่อมมีนินทา ชีวิตของเราต้องขึ้นขึ้นลงลง บุญบาปมีจริง ถ้าเราขึ้นไปข้างบน ดาบหอกมันจะแทงลงมาข้างล่าง ถ้าเราลงมาข้างล่างหอกดาบมันจะเสียบตูดของเราขึ้นบนอีก นี่แหละเขาเรียกว่าขึ้นขึ้นลงลง ขอให้ญาติโยมมีความสุขทุกๆคน คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ ขอเจริญพร